สวัสดีครับ มาพบกับผมแอดมินเพจ Guru Living นะครับ ตัวจริงเรื่องที่อยู่อาศัย วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงหัวข้ออีก topic ที่สำคัญนะครับ ที่เป็นปัญหาสำหรับใครหลาย ๆ คนเลยนะฮะที่อยากจะเลือกที่พักอาศัยสักที่หนึ่งนะฮะว่าระหว่างบ้านกับคอนโดเนี่ยเราจะเลือกซื้ออะไรดีกว่ากันเนาะวันนี้ครับเราเลยมาพูดถึงประเด็นนี้กันครับว่าจะเลือกซื้อบ้านหรือคอนโด มีเกณฑ์ในการตัดสินใจอะไรบ้างนะครับก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือคอนโดนะฮะทั้งสองแบบนี้มีจุดเด่นและจุดด้อยที่แตกต่างกันไปนะครับวันนี้ครับผมจะพยายามมาเล่าให้ฟังถึงมุมมองของคนที่เคยลงพื้นที่นะฮะทั้งบ้านและคอนโด และคนที่เคยทำงานในสายงานอสังหาริมทรัพย์ทั้งบ้านและคอนโดนี้นะฮะในหลาย ๆ โครงการให้ฟังกันนะครับว่าหากเราต้องการที่จะเลือกซื้อที่อยู่อาศัยสักที่หนึ่งนะครับบ้านหรือคอนโดกันแน่ที่จะตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์ของเรา และเราควรจะมีหลักคิดวิธีคิดแบบไหน ในการเลือกนะครับในการประเมินว่าทรัพย์ตัวไหนเหมาะกับเรา วันนี้เราจะมาพูดคุยกันครับ ปัจจัยที่หนึ่งเลยนะครับที่เราจะต้องพิจารณาก่อนที่เราจะเลือกที่อยู่อาศัยสักที่หนึ่งนั่นก็คือ location ครับหรือทำเลที่ตั้งของทรัพย์ทรัพย์นั้นนั่นเองครับ location นะครับถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญมากๆเลยในการเลือกที่อยู่อาศัยสักที่หนึ่งนะครับเพราะว่าตัว location นะครับจะเป็นตัวกำหนดว่าไลฟ์สไตล์ของเราจะดำเนินไปแบบไหน เพราะฉะนั้นแล้วทั้งหมดขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์ของเราครับเช่น ถ้าเกิดว่าเราจำเป็นจะต้องเข้าไปทำงานในตัวเมืองทุกๆวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับในสีลม อโศก สุขุมวิทพวกนี้เราอาจจะต้องเลือกซื้อคอนโดสักหลังหนึ่งที่สามารถเดินทางนะครับเข้าไปในตัวเมืองได้สะดวก อาจจะเป็นย่านชานเมืองออกมา หรือถ้าใครมีกำลังซื้อก็อาจจะเลือกในบริเวณที่ใกล้ที่ทำงานเลยก็ได้ ในกรณีนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราเลือกที่จะซื้อเป็นบ้านแทนที่จะเป็นคอนโด เราก็ต้องยอมรับกับสภาพที่ว่าราคาของสินทรัพย์ประเภทบ้านเนี่ยจะมีราคาที่ค่อนข้างสูงมากนะครับและที่สำคัญจะไม่ได้อยู่ในตัวเมืองนะจะค่อนข้างขยับออกมาชานเมืองพอสมควร ดังนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่ต้องพิจารณาเพิ่มเติมเข้าไปนั่นคือเวลาที่ต้องใช้จ่ายในการเดินทางเข้ามาในตัวเมืองนะครับว่า ในแต่ละวันเนี่ยเราต้องเสียเวลาเดินทางเท่าไหร่และมันคุ้มค่ากว่ากันไหมนะครับดังนั้นแล้ว location หรือทำเลที่ตั้งที่เราอาศัยอยู่เนี่ยจะเป็นตัวกำหนดว่าเราควรซื้อบ้านหรือซื้อคอนโดครับปัจจัยที่สองครับการเพิ่มขึ้นของมูลค่า ไม่ว่าจะเป็นคอนโดหรือบ้านนะครับเมื่อระยะเวลาผ่านไปนะครับสินทรัพย์ทั้งสองประเภทนี้ก็จะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นตามเวลาเช่นกันครับอันเนื่องมาจากสาเหตุที่เงินเฟ้อเพิ่มขึ้นทุกปีนะครับเป็นผลพลอยได้ให้ราคาอสังหาริมทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือคอนโดของเราเนี่ยมีราคาสูงขึ้นและเพิ่มตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรแต่ที่สำคัญนะครับต้องอยู่ที่สภาวะเศรษฐกิจของปีนั้นๆด้วยนะครับว่าราคาจะพุ่งไปขนาดไหนบางปีอาจจะมีบางปีนะครับที่เป็นปีที่เลวร้ายหรือเราไปแจ็คพอตเจอช่วงวิกฤตเศรษฐกิจพอดีราคาอสังหาริมทรัพย์อาจจะลงได้นะครับข้อสามนะครับคือสิทธิ์ของการถือครองกรรมสิทธิ์นะครับหากมองกันถึงเรื่องกรรมสิทธิ์การถือครองนะฮะถ้าเกิดว่าเราซื้อคอนโดหนึ่งห้อง สิ่งที่เราจะได้มานั่นคือกรรมสิทธิ์อาคารชุดของห้องนั้นๆและชั้นนั้นๆที่เราไปซื้อนะครับ ยกตัวอย่างเช่นคอนโด A นะฮะ เราไปซื้อเราก็จะเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์แค่ห้องที่เราไปซื้อแค่นั้นนะครับ แต่ในทางกลับกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไปเลือกซื้อบ้านเพื่อที่อยู่อาศัยสักหนึ่งหลังนะครับ ในที่นี้ไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยวนะครับ หรือเป็นทาวน์โฮมก็แล้วแต่ สิ่งที่เราได้มาคือเราจะได้สิทธิ์ในการเป็นเจ้าของที่ดินนั้นอย่างสมบูรณ์แบบนะครับ แต่นะฮะในกรณีนี้เราต้องผ่อนชำระกับธนาคารให้หมดเรียบร้อยแล้วนะครับ หากเรายังผ่อนชำระไม่หมดหรือพูดง่ายๆคือถ้าเรายังติดหนี้แบงก์อยู่นั่นเองโฉนดผืนนี้เป็นกรรมสิทธิ์ของธนาคารนะครับ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราอาจจะมาชั่งน้ำหนักกันนะครับ ว่าถ้าเรามองถึงเรื่องกรรมสิทธิ์ความเป็นเจ้าของนู่นนี่นั่นนะครับ บ้านอาจจะชนะในโจทย์ข้อนี้ไปนะครับ ก็ลองไปพิจารณาดู สุดท้ายแล้วนะครับ จาก สาม ปัจจัยหลักที่ผมมองว่าเป็นเกณฑ์เบื้องต้นเวลาเราจะเลือกว่าจะซื้อบ้านดีหรือซื้อคอนโดดีนะครับ แต่ว่าทั้งสามข้อที่ผมพูดมาเนี่ยผมตัดเรื่องราคากับเรื่องความชอบส่วนตัวออกก่อนนะ ผมเอาในกรณีที่ว่าคุณมีกำลังทรัพย์พอที่จะซื้อแล้วนะครับ และคุณอยากจะรู้ว่าบ้านหรือคอนโดอะไรที่มันตอบโจทย์กับคุณ ผมว่า สาม ข้อนี้น่าจะเป็น criteria เบื้องต้นที่สามารถเอามาใช้ชี้วัดได้ว่าเราควรจะซื้อบ้านหรือคอนโดมิเนียมดีครับ แต่สุดท้ายยังไงแต่นะครับ ทั้ง สาม ข้อนี้ไปไม่จำเป็นเสมอนะครับที่ต้องเชื่อตามผม แม้มันจะเป็นหลักการดูง่ายๆเพียง สาม ข้อเพื่อคัดกรองเบื้องต้นนะครับ แต่การซื้อบ้านหรือคอนโด สักที่หนึ่งนะครับจำเป็นจะต้องอาศัยความชอบ ความสบายใจ และความพึงพอใจของผู้ซื้อเป็นหลักนะครับ ไม่ว่า criteria ทั้ง สาม ข้อที่ผมพูดมาจะเป็นยังไง ถ้าเกิดว่าคุณชอบในสินทรัพย์นั้นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือคอนโด คุณรู้สึกว่ามันถูกใจมันใช่ มันจะต้องเป็นแบบนี้เท่านั้น ผมนะครับก็ขอเป็นอีกหนึ่งเสียงที่จะช่วยเชียร์ว่าไปซื้อทรัพย์ทรัพย์นั้นมาเป็นเจ้าของเถอะครับ เพราะสุดท้ายแล้วคนที่อยู่บ้านหลังนั้นเป็นคุณนะ ไม่ใช่ใครนะครับ อย่าไปฟังคำพูดของใครจนลืมความต้องการในใจของตัวเองนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบกันไปสั้นๆ แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็หวังว่าจะได้ประโยชน์กันไม่มากก็น้อย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ กับผม Guru Living ตัวจริงเรื่องที่อยู่อาศัย วันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ